ศูนย์ข่าวมุกดาหาร ทหารพรานกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ยึดยาบ้า สองแสนสามหมื่น เม็ด ที่กองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี โดยพันเอกอุทัยนินเนตร ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด พันเอกปราโมทย์ เนียมสำเภา รองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่หนึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พันเอกวรพจน์แก้ววิจิตร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร นายชาคริตชุมจันทร์ นายอำเภอดอนตาล นาวาโทเฉลิมศักดิ์ชัยจิต หัวหน้าสถานีเรือมุกดาหาร ร่วมกันแถลงข่าวตรวจยึดยาบ้า สองแสนสามหมื่น เม็ด สืบเนื่องจาก ร้อยโทวิทยาประทุมภา รักษาการผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ ทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากแขวงสะพานสวรรณเขต สปป.ลาว เข้ามาในพื้นที่ดอนตาล หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร จึงได้บูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันชายแดน ตำรวจ และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร จัดชุดเฝ้าติดตามและลาดตระเวนในพื้นที่ตามที่ได้รับแจ้งพบชายฉกรรจ์จำนวนสองคน ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟร้อย สีน้ำเงินดำ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน วิ่งผ่านมาตามถนนเลียบแม่น้ำโขง เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่ามีกระสอบปุ๋ยวางไว้ตรงกลาง ระหว่างคนขับขี่กับคนนั่งซ้อนท้ายหนึ่งกระสอบ และวางอยู่หน้าคนขับขี่อีกหนึ่งกระสอบ คาดว่าจะเป็นยาเสพติด จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจสอบแต่ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ได้โยนกระสอบทิ้งแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางบ้านนาห้วยกรอกอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าทำการตรวจกระสอบปุ๋ยที่ถูกทิ้งไว้เมื่อเปิดดูภายในพบห่อบรรจุยาบ้าจำนวน สองแสนสามหมื่น เม็ดจึงได้ตรวจยึดไว้เป็นของกลางและนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดอนตาลเพื่อดำเนินคดีและสืบหาตัวผู้กระทำความผิดต่อไป News ยี่สิบสี่ พวงเพชร สุรศักดิ์ เดวิด ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน